บาสวันนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังใช่ไหมนี่
ครับใช่ครับ
จาก
จากนะครับผมแม่ขวัญเรือนครับผมจากแม่แม่สุคนแหละครับผมแม่แม่สุคนนำนะครับ
จากแม่ขวัญเรือนนะ ใช่ครับ บาสมีหอดทองคำ
ป้าครับผมก็
นี่
ขอบคุณหลายๆครับ
มีหอดทองนะฮะ ข้างหลังนั่นนี่ใช่ไหม
ข้างหลัง
จะเบิง
นี่ นี่
บาสยูริทำถึงมากแม่แม่
บ่แม่ขนมเตี่ยขนมทองได้นี่
<laughs> บอบออันนี้แหวนนี่ นี่นะฮะ อันนี้มาอะไรจากแม่ขวัญระยองนะครับ อันนี้ฟ้าแบ่งหาลอย มูลค่ารวมๆเกือบแสนไม่ใช่แค่แสนคุณตีนี่ <laughs> บาสนี่ค่ะ
เซอร์ไพรส์นะคะ มีเซอร์ไพรส์
Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
อีกรอบนึง Happy birthday to you Happy birthday แม่หอบ
เหนื่อยค่ะ
นี่นะครับแม่แม่คือจากระยองมาเซอร์ไพรส์น้องนะครับ
Happy birthday to you
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อายุสิบเจ็ดขวบ
ปังๆนะลู ก
ปังๆนะลูก
นี่นะฮะ
คนหูผู้ใคร
อยากกินเค้กเด้เมื่อไหร่ก็ไม่ได้กิน
รูปหล่อมาก รูปหล่อมาก คนถ่ายก็หล่อเอา
เออพูดได้ไทย
<laughs>
เอาเค้กลูกไปอีกอ่ะ
เอาเค้กไปแบ่งพี่ๆกินเด้อลูก
อันนี้แนวตัดอยู่นี่เลยแนวตัดอยู่นี่
นี่นะครับ
บักหลาถือเอาเค้กลูก
แม่แม่เพิ่นมาเซอร์ไพรส์หลังเวทีนะครับ
เอาใส่ถุง
มาลายเงินมาแล้วก็มีทอง เยอะมาก
ป๊าด แม่แม่สะออนมาลัยน้องยูริ มื้องานวันเกิด อั่น อีหลีที่บอสบิ๊กจัดให้อยู่ อั่น ขอนแก่นนั่น ก็ได้มาลัยเป็นแสนพู้นเดะพี่น้อง มามื้อนี้แม่แม่บ้านรักน้องยูริเซอร์ไพรส์หลังเวทีอีกงานอยู่ระยองพี่น้องงานอยู่ระยองมื้อนี้เนาะ แม่แม่ไปเซอร์ไพรส์หลังเวทีน้องยูริ มาลัยอีกเป็นแสนทองคำอีกพี่น้องเอ้ย วาสนาบุญวาสนาเนาะ น้องยูริได้มาอยู่กับบอสบิ๊ก มาอยู่ถูกที่ถูกเวลา เทิงน้องก็ตารักตาแพงนำพี่น้อง น้องเป็นคนตารักตาแพง มามื้อแรกเป็นจั่งใด จนว่ามื้อนี้ก็ยังคือเก่า คือ คือเก่านี่คือจั่ง อั่น ความตารักตาแพงเดะพี่น้อง แต่ว่าความสามารถเพิ่มขึ้นซุมื้อ เก่งหลายน้องยูริตอนนี้เก่งแรง มาใหม่ใหม่หั้นฮอดก็บ่กล้าเว้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นอายย่างนำก้นแม่ต้อยต้อยมื้อแรกที่สาวบึงกาฬไปเห็นเพิ่นมื้อแรกมื้อแรกที่เพิ่นมา งานกลุ่มปิดกับผู้ใหญ่บ้านเนาะ สาวบึงกาฬก็ไปเดะมื้อนั้น สาวบึงกาฬได้ถ่ายคลิปไว้อยู่ ผู้ใดได้เบิ่งตั้งแต่แรกแรกเลย มามื้อนี้ โอ้ย บักหล้าก้าวกระโดดเก่งแรงหลาย เก่งแรง แม่แม่ เอฟ ซี ก็เพิ่มขึ้นทวีคูณดีใจนำบักหล้าเด้อลูก